เกิดขึ้น ในส่วนของนายอำนาจและลูกชายเพิ่งเดินทางไปทำบุญในวันเข้าพรรษาก่อนจะเสียชีวิตโดยที่ญาติไม่ทันตั้งตัว เช่นเดียวกับผู้รอดชีวิตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วจนไม่สามารถช่วยใครได้ทันและผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะทับร่างกันจนหนีออกมาไม่ทัน
คือประมาณตีสามครึ่งนี่คือตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็ทำไมฝนตกแรง แล้วก็รถมันขับส่ายไปส่ายมา เพราะว่ามันฝนตกใช่ไหมคะ เราก็กลัวด้วย อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็พอสักพักหนึ่ง รถทัวร์มันแซงกัน ก็คือรถที่หนูนั่งมาจะแซงกับรถกรุงเทพสกลนครใช่ไหมคะ แซงกันมาสักพักหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็คืออยู่ดีๆมันก็ นี่ขึ้นมาเลย
อืม
ไฟมันไม่ได้ไหม้ทันที
อืม
ไฟมันไหม้หลังจาก หลังจากเราออกมาแล้ว
ตอนนั้นเรานั่งส่วนไหนของรถของรถทัวร์ครับ
เบาะท้ายสุดค่ะ
แล้วเราออก
ด้านหลังสุดเลย
เราออกทางไหนครับ
ไม่แน่ ไม่รู้ว่าออกทางไหนเหมือนกันรู้แต่ว่านอนกองอยู่กับพื้น
อืม ครับ
น่าจะกระเด็นออกมาอะค่ะ
นี่เป็นสภาพรถทัวร์หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาครับซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานได้มีการเก็บตัวอย่างชิ้นส่วนรวมถึงหาหลักฐานเพิ่มเติมภายในจุดนี้และบริเวณด้านหน้ารถเป็นจุดที่ชนกับรถพ่วง สิบแปด ล้อทางด้านข้างด้านซ้ายนะฮะและบริเวณด้านหน้ารถคันนี้เองมีถังน้ำมันอยู่จึงคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วครับ เนินทับกวางจังหวัดสระบุรีเป็นเส้นทางลาดชันเมื่อรถที่ขับลงมาจะต้องลดความเร็วส่วนรถที่ขับขึ้นโดยเฉพาะรถบรรทุกต้องเร่งเครื่องเพื่อส่งกำลังให้รถขึ้นเนินสอดคล้องกับชาวบ้านบริเวณที่เกิดเหตุบอกว่าเมื่อรถบรรทุกเร่งเครื่องขึ้นเนินประกอบกับมีฝนตกหนักลงมาทำให้การบังคับทิศทางของรถทำได้ยากและจากคำบอกเล่าของนายถาวรบุษบาชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นคนเข้าไปช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บบอกว่าถ้ารถดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงหนึ่งกิโลเมตรมาเร็วกว่านี้อาจทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตน้อยลงเพราะจะสามารถควบคุมเพลิงได้เร็วแต่เหตุการณ์ครั้งนี้กว่ารถดับเพลิงจะเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุใช้เวลากว่าสามสิบนาที
เขาเข้ามาช้าดับเพลิงถ้าไม่มาอาจจะไม่ตายเยอะอย่างนี้หรอก ตายเพราะไฟคอกครับ ตายเพราะชนจริงผมคิดว่ามีโชเฟอร์กับคนที่กระเด็นออกมาน่ะ มาตายข้างนอกคนนึง ครับ
ถ้าง่ายๆแล้วรถดับเพลิงมาเร็วกว่านี้คงไม่
ไม่ตายเพราะมันไหม้ไปถึงข้างหลังหมดแล้วครับคนอยู่ข้างในโดนไฟคอกแล้วพวกอยู่กลางๆข้างหลังไม่ตายหรอกยังไม่มีบาดเจ็บ
ทางนายพร้อมจีวนันท์รัฐมนตรีช่วยคมนาคมจะสั่งการให้บริษัทขนส่งจำกัดแนะนำผู้โดยสารถึงวิธีการป้องกันเหตุฉุกเฉินทุกครั้งเพื่อป้องกันเหตุในลักษณะนี้และในส่วนของโศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นกรณีศึกษาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรหาทางป้องกันบริเวณทางขึ้นเขาหรือจุดอันตรายเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมขึ้นอีกในอนาคตครับ สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้ว รายงานครับ
สรุปแล้วโดยรวมทั้งหมดนะครับสิบเก้า
ครับ
รายที่เสียชีวิตนะครับ แน่นอนเลยครับว่าส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตนั้นก็อาจจะเกิดจากคนที่ไม่สามารถจะออกจากรถได้ แล้วก็เป็นช่วงที่เกิดเหตุในตอนกลางคืน
ครับ
บางคนอาจจะนอนหลับ แล้วก็ไม่รู้ตัวไม่รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
อาจจะเกิดในการที่ทำให้ทุกคนไม่รู้ว่าจะออกยังออกมาได้ยังไงนะครับ
ครับหลังจากการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้และมีผู้สูญเสีย สิบเก้า ราย หลายหน่วยงานก็มาทบทวนนะคุณวัชราว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากสาเหตุใด
ครับ
โดยเฉพาะรถทัวร์สองชั้น
อืม
รถทัวร์สองชั้นพอเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ ถ้าหากว่าสามารถออกมาจากรถทันการสูญเสียจะน้อยกว่า แต่ว่ามีคนการถกเถียงกันเยอะนะครับ
ครับ
บอกว่ารถทัวร์สองชั้นต่อไปนี้ อาจจะอันตรายในการที่จะใช้โดยสาร เห็นว่าทางกรมการขนส่งทางบกก็อาจจะมีการยกเลิกการใช้รถทัวร์สองชั้นนะครับ เนื่องมาจากว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วประตูที่จะเปิดออกไม่ว่าเป็นประตูด้านบน ประตูด้านข้างบางครั้งก็เปิดออกไม่ได้
อืม ครับ
ประตูฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะประตูด้านบนหลังคา ซึ่งรถทัวร์สองชั้นก็จะไม่มีประตูฉุกเฉินจะเปิดออก
อืม
ก็หลายหน่วยงานก็มีการทบทวนในเรื่องนี้เพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแล้วก็การสูญเสียนะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ตั้งไว้ว่ารถทัวร์สองชั้น
ครับ ครับ
มันมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างอย่างเช่นว่าด้านบนอย่างที่บอกไปด้านบนด้านล่างด้านข้างประตูจากนี้ไปอย่างที่บอกไปก็คงจะยกเลิกแล้วก็นำรถชั้นเดียวมาใช้บ้างหรือเปล่าแต่ที่สำคัญระบบและมาตรฐานในการเดินรถมีหรือเปล่าบางครั้งคนขับมีการผลัดเปลี่ยนที่ดีหรือไม่นะครับที่แน่คือบางคนเขาขับรถต้องใช้สองคน
ครับ ครับ ครับ
สลับกันสี่ชั่วโมงก็เปลี่ยนสี่ชั่วโมงเปลี่ยนแต่ว่าในกรณีแบบนี้ก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็ต้องควบคุมกันให้ดีนะครับในเรื่องของการขับรถขับรานะครับ
สลับกันใช่ ครับ ครับ ในขณะเดียวกันในช่วงนี้ก็เกิดฝนตกบ่อย ถนนรื่น รถลาที่ขับอยู่บนท้องถนน โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร พอมีฝนตก น้ำท่วม การจราจรติดขัด หลายปัญหาที่เกิดขึ้นบนมีผลกระทบในเรื่องของการจราจร
ครับ
ซึ่งก็มีเรื่องดีๆมานำเสนอเหมือนกันคุณวัชรา ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจโครงการพระราชดำริของกองบังคับการตำรวจจราจรก็มีตำรวจช่างเหมือนกันนะ เขาไม่ได้โบกรถโบกลาหรือว่าให้อำนวยความสะดวกการจราจรอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าเป็นช่างช่างในเบื้องต้น
นี่คือลักษณะของการไปดูแลรถราบนท้องถนนงั้นเหรอครับโอ้น่าสนใจนะผมไม่เคยได้ยินนะ
ครับ อืม ถ้าหากว่ารถเสียรถเสียตอนนี้ตำรวจเขาก็แทนจะพกอาวุธพกนกหวีดก็พกสายพ่วงแบตพกครีมพกอะไรมาด้วยสายลาก
ปกติจะได้ยินนะเวลารถเสียต้องเป่านกหวีดอยู่บนถนน
ใช่ครับ
อ้าวเป่าให้รถเป่าแล้วก็ให้รถไปทางอื่นไม่ต้องมาทางนี้มีรถเสียอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละแจ้งไปเลยที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่า ครับ อืม หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
ตำรวจช่างก็จะลงพื้นที่มาแล้วก็มาดูแลมาซ่อมให้โดยซ้ำไปนะครับ
ครับ ไปติด
คุณ
อ่าครับ
ใครอ่ะ <laughs> อ่าคุณแมรี่นะครับ
ไปติดตามกับคุณแมรี่แบรดลีย์ครับ
ตำรวจโครงการพระราชดำริหรือตำรวจช่างได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่จอดรถเสียอยู่บนท้องถนนช่วยแก้ไขปัญหารถยนต์ที่ขัดข้องในเบื้องต้นจนสามารถขับต่อไปได้สำหรับช่วงหน้าฝนแบบนี้ทำให้ในหลายพื้นที่ในกรุงเทพมีปัญหาน้ำท่วมขังเร่งระบายไม่ทันพบรถเสียกีดขวางทางจราจรจึงมีชุดเคลื่อนที่เร็วคอยช่วยเหลือประชาชนที่จอดรถเสียอยู่กลางถนน
การปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับก็คงจะเป็นหน้าที่หลักของตำรวจจราจรพื้นที่และกองบังคับการตำรวจจราจรที่จะไปเสริมการปฏิบัติ นะครับอันดับแรกครับเราจะพิจารณาว่าพื้นที่เหล่านั้นนะครับมีน้ำท่วมขังปริมาณมากจนกระทั่งเกิด กระทบต่อปัญหาจราจรหรือไม่ นะครับและก็การแก้ไขปัญหา ในเบื้องต้นเฉพาะหน้าควรจะทำอย่างไร จะมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรหรือไม่นะครับชุดเคลื่อนที่เร็วของเรา นะครับ เอ่อเรามีชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับทั้งหมดออยู่ประมาณยี่สิบชุด นะครับชุดละห้านาย ออกตระเวนและประจำตามจุดต่างๆทั่วกรุงเทพมหานคร เรามีตำรวจช่างนะครับของกองกำกับการหก นะครับหรือที่เราเรียกว่าตำรวจโครงการพระราชดำริ นะครับกระจายอยู่ในทั่วพื้นที่นะครับในการให้การช่วยเหลือ นะครับรถเสียรถขัดข้อง นะครับในตำรวจช่างเหล่านี้จะมีอุปกรณ์ต่างๆในการช่วย นะครับ
ค่ะในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคะ ปัญหาหลักๆที่พบก็คือปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณท้องถนนค่ะทำให้รถบางคันเกิดเสียหายนะคะแต่ถ้าเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา สามารถโทรไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ ทางบกจรก็จะนำชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ภายใน สิบ นาทีหลังแจ้งค่ะ
ฐานที่ในการช่วยเหลือรถจอดเสียนะฮะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นสายพ่วงแบตในกรณีที่แบตเตอรี่หมดหรือแบตเตอรี่เสื่อม
ค่ะ
อันอันนี้เป็นชุดประแจ ในกรณีที่ต้องมีการไขอุปกรณ์ส่วนใดส่วนหนึ่งขึ้นมาตรวจสอบว่า จุดนั้นมีอะไรเสียหรือไม่เช่นหัวนกกระจอก
ค่ะ
ตัวจ่ายไฟอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะมีไฟฉายช่วยส่อง
อ๋อ
แสงสว่าง ในกรณีที่ถ้ามีความชื้นเข้าไปในหัวนกกระจอกส, สเปรย์ไล่ความชื้นก็จะช่วยไล่ความชื้นทำให้ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปได้
ค่ะ
ในกรณีที่มีการสายไฟขาดสายไฟชำรุด เราก็อาจจะใช้สายไฟหรือมีการตัดต่อสายไฟโดยใช้ กรรไกรหรือมีดในการตัดต่อสายไฟ ก็จะช่วยแก้ปัญหาไปได้เบื้องต้น
ค่ะ
ในกรณีที่มีสถานที่อำนวยเพียงพอเนี่ยเราก็จะ เข็นเข็นรถที่เกิดเหตุให้ออกมาพ้นจากจุดน้ำท่วมเสียก่อน เพราะว่าการตรวจซ่อมเนี่ยมันมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ป้องกันการอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถหรือ
ค่ะ
ตัวช่างที่เข้าไปช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาให้พ้นจากจุดที่มีน้ำท่วมขังก่อน
ตำรวจช่างจะกระจายกำลังประจำจุดทั่วกรุงเทพ พร้อมด้วยอุปกรณ์การช่วยเหลือน้ำท่วม และได้จัดเตรียมชุดกันฝน รองเท้าบูท อุปกรณ์อื่น ๆ ที่จำเป็น เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงหน้าฝนอีกด้วยค่ะ ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพ แมรี่แบดลีย์ รายงาน
ในช่วงหน้าฝนเจ้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริก็มีการเตรียมความพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์รวมถึงชุดที่ใส่เพื่อป้องกันน้ำท่วมและที่สำคัญหากว่าท่านผู้ชมขับรถและรถเสียในช่วงน้ำท่วมหรือว่าในช่วงการจราจรติดขัดก็สามารถโทรไปได้นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดจำนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเจ้าที่ตำรวจบอกว่าภายในสิบนาทีก็จะมาถึงแล้วก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้ถ้าหากว่ารถเสียก็จะมีสายลากลากมาไว้ในจุดที่เพื่อระบายการจราจรหากว่ารถแบตหมดก็เจ้าที่ตำรวจจราจรเมื่อสักครู่ก็มีสายเชื่อมแบต
ครับ ครับ อืม
สายเชื่อมแบตเพื่อที่จะช่วยสตาร์ทรถให้กับท่านผู้ขับขี่ครับ
เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สิ่งที่เตรียมไว้ตำรวจก็จะนำไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
ช่วยเหลือชาวบ้านที่ขับรถขับราบนท้องถนนหากว่ารถพังรถเสียก็งงๆเหมือนกันว่าใครลงพื้นที่ไปทำเอาคุณแมรี่นี่เอง
ครับ
ก็ไปติดตามมานะครับ
ครับ ครับ ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายประเด็นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ